ขอบคุณทุกคนมากเลย นะ เดี๋ยวเราจะเริ่มแล้วนะเราจะเริ่มแล้วนะทุกคนพร้อมหรือยัง ทุกคนพร้อมหรือยังทุกคนพร้อมหรือยัง พร้อมพิมพ์พร้อมหน่อยเร็วพร้อมพิมพ์พร้อมหน่อย พร้อมพิมพ์พร้อมหน่อยเร็ว ออกจากปั๊มคาวเทคนะ
เบอร์สองที่เครื่องเบอร์สอง โลโก้ขวามือ มันขึ้นด้วยนะครับสีน้ำตาลสีน้ำตาลโอเคขอบคุณมากครับ
เช้านี้เรามาพักกันที่นี่ เราก็ต้องปล่อยตัวจากที่นี่นะครับ ปั๊มคาเทคถนนมิตรภาพ ตรงมวกเหล็กเนี่ยก่อนถึงคูต้อนะครับ 16:30 น.นะครับ 4:30 น.เย็นวันศุกร์ที่ 23 พฤษภาคม 2568 นะครับตอนนี้นะในช่วงเย็น รอบที่2ช่วงเย็น พี่ไทด์เอกพันธ์บรรลือฤทธิ์พี่บิณฑ์บรรลือฤทธิ์นะครับพร้อมทีม สัญญาไม่ทอดทิ้งขอวิ่งเพื่อบ้านสุขสุดท้ายนะครับตอนนี้ ออกตัวไปแล้วนะครับออกตัวไปแล้วทุกคน ในเส้นทางนะครับถนนมิตรภาพ ในถนนมิตรภาพ นะครับมุ่งหน้าปากช่องนะมุ่งหน้าปากช่อง ตอนนี้ ออกจากปั๊มคาวเทค ออกจากปั๊มคาวเทค ก่อนถึงคูต้อเล็กน้อยนะเส้นทางมิตรภาพขาออกไปครับในเส้นทางเจอกันนะใครที่ อยู่ในเส้นทางถนนมิตรภาพครับ ต้อนรับ ส่งกำลังใจด้วย ร่วมบุญกันนะมาร่วมสร้างบ้านสุขสุดท้าย2ด้วยกันนะมาสร้างบ้านสุขสุดท้าย2ไว้ช่วยเหลือผู้คนแก่ที่ถูกทอดทิ้งด้วยกันนะครับ ขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านด้วยเลย ไปครับเพื่อนๆใน TikTok นะรถวิ่งผมไม่สามารถที่ ไลฟ์ได้เพื่อนๆใน TikTok ไปที่แอปฟ้า เพจเทวดาเดินดินพิมพ์เลยครับเทวดาเดินดินกดติดตามอันนี้ไว้ก่อน กดติดตามลุงยอดไว้ก่อนเลยเดี๋ยวไปจอดทำกิจกรรมตรงไหนเดี๋ยวผมค่อยขึ้นที่ TikTok อีกทีหนึ่งนะครับ ไปครับทุกคนไปกันไปกัน ไปที่แอปฟ้านะ เพจเทวดาเดินดินไปเจอกันครับ อ้าวมีแต่สาวๆยิ้มให้ ไปครับไปเจอกันนะป้าไป
ไปจ้างเอฟเฟกต์กับ
หมายถึงฟ้านะฟ้าฝนฟ้าฝนไอ้ที่ครึ้มครึ้มครึ้มนี่หมายถึงฟ้าฝนตอนนี้นะครับเราอยู่หน้าสนามศูนย์ฝึกกีฬาแห่งชาติ
ฟ้า บน ครับการกีฬาแห่งประเทศไทย
นะครับ ศูนย์ฝึกกีฬาแห่งชาติ
นะครับ ก็ผ่านมาแล้วนะครับตรงนี้เมื่อสักครู่เนี่ยได้มีโอกาสคุย ผ่านๆกับไทยว่าผ่านไปแล้วหัวจิตหัวใจไปแล้วบอกว่าโอ้โหสี่เนินเลยสี่เนินเมื่อเช้าอากาศร้อนด้วย
ใช่ โอ้เมื่อเช้านี้ขาลากเลยนะ
นี่ขาลากเลย
กว่าจะขึ้นเนินได้
ยกแทบไม่ขึ้นอ่ะ
ยกแทบไม่ขึ้นเพราะ
แล้วตัวเองยอมรับเลยว่าในช่วงพักเที่ยงเนี่ยการนอนการกำลังช็อตตัวเองเนี่ยต้องยอมรับว่านานกว่าปกติหน่อยวันนี้
ใช่ เพราะว่าด้วยอากาศเมื่อเช้าเนี่ยยอมรับเลยว่าอากาศร้อนมาก
ร้อนอบอ้าวไม่มีลมเลย
ร้อนแบบโอ้โหร้อนร้อนจนแบบ โหร้อนมากนะครับแต่ว่าก็ผ่านจุดนั้นมา แล้วพอมาช่วงบ่ายเนี่ยเหมือนเทวดารับรู้เทวดาเป็นใจ
ครับ ก็เลยโปรยน้ำมนต์
ฝน โปรยน้ำมนต์โปรยน้ำฝนไปก่อนเลยล่วงหน้าไปก่อนให้พื้นมันเย็นให้อากาศมันฉ่ำ
ครับ ใช่ ให้เย็นละให้ละอุน้อยหน่อย
ใช่
ให้ผ่อนคลายระบายความร้อนไปฝ่าเท้าของนักวิ่งฝ่าเท้าของผู้ที่จะสร้างบุญกุศลให้กับการสังคมเนี่ยให้ทุเลาเบาบางลงไปบ้าง่
ใช
นะครับก็เลยทำให้กำลังที่กำลังดูในขณะนี้จึงเป็นรอยต่อในการดูสดๆนี่คือเซตที่2ของวันที่6ย้ำอีกครั้งนะครับ6วันแล้ว
6 วันในการวิ่ง
6วันในการวิ่งแล้ว
วันนี้ถ้าครบ2เซตอีก20กิโลก็จะได้120กิโลจาก
รอย ตามโปรแกรมเลยตามโปรเจกต์เลย
โปรแกรมนะครับจากโปรแกรม
เป็นไปตามที่วางไว้เลย
นะครับ
นะครับวันละ 20 วันละ 20
ตอนนี้อยู่ตรงเยื้องๆนะเยื้องๆศูนย์กีฬาศูนย์ฝึกกีฬาแห่งชาตินะครับแถวแถวมวกเหล็กต่อเนื่องเข้า
พวกเหล็ก เดี๋ยวเข้ากลางดง
กลางดงปากช่อง
ปากช่องก็เพจพื้นที่เนี่ยข้ามสะพานนิดเดียวเนี่ยจะเป็นนครราชสีมาแล้ว
นะครับ ใช่ครับผม
นะครับ จะเป็นนครราชสีมาแล้วเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าจำภาพได้8 โมงของวันที่17นี้จากดอนเมืองมาเลย
ครับผม
เอามาเข้าเขตปทุมธานีนิดหน่อยมาเข้าวังน้อยวิทยานะครับมาสระบุรีมาขณะนี้กำลังจะออกจากสระบุรีเพื่อที่จะเข้าไปสู่เขตพื้นที่นคร
นครราชสีมา
ราชสีมาเมืองย่าโมซึ่งแฟนๆ
ใช่ครับ
FC รออยู่เป็นจำนวนมาก
ร้อยเยอะ วันนี้เราเห็นพี่น้องที่อยู่ข้างทางก็ดีนะครับพี่น้องที่ขับรถกำลังจะผ่าน
ใช่ จะเห็นเลยนะครับว่ารถขาขึ้นเนื่องจากว่าเป็นวันศุกร์เพราะนั้นในวันศุกร์นี่เองครับจึงจะเห็นว่ารถที่ออกจากพื้นที่นะครับจากกรุงเทพมหานครก็ดีจากสระบุรีขึ้นทางอีสานก็ดีครับจะมีรถเป็นจำนวนมาก
ครับผม
แต่รถจำนวนมากเหล่านี้ก็ชื่นชมชื่นใจบางคนเนี่ยไปจอดรอที่ปั๊มนะมันผมเห็นเมื่อสักครู่ตอนที่เราเคยจะสตาร์ทมาตรงจุดการเถียงเมื่อกี้เนี่ย
ใช่ ครับผม
เราจะเห็นเลยก็รูดกระจกแล้วถามว่าบริจาคได้ที่ไหนคะ
ครับ
นะครับ เมื่อพี่ไทยก็อยู่ตรงนั้นพอดีก็สามารถที่จะรับปัจจัยแล้วก็ถ่ายภาพได้เลย
ร่วมกัน ใช่
นะครับ
ผมบอกว่าวันนี้พี่น้องข้างทางในเส้นทางที่ผ่านเนี่ยนะครับทั้งแม่ค้าพ่อขายก็ดี คนเฒ่าคนแก่ที่อยู่ในบ้านวันนี้ออกมารอนอกจากจะให้กำลังใจก็ออกมาร่วมบุญ
ออกมารอ ยิ่ง ใช่ออก ร่วมบุญ
นะครับ
คือระยะทางที่เห็นชัดเจนขึ้นโฟกัสชัดเจนขึ้นได้ชมไลฟ์สดได้ชมโซเชียลได้ชม TikTok ได้ชมสื่อมวลชนทุกสาขาอาชีพแล้วก็มามองว่าเอ๊ะจะหาวิธีการอย่างไรในการที่จะพบในการที่จะเห็นในการที่จะร่วมปัจจัยแล้วที่สำคัญคุณไทยคุณท็อปเนี่ยเขาไม่ได้ย่อระยะทางนะครับคิดกับทีมงานเลยหัวท้ายจะไม่กินทางพูดง่ายมาให้ตลอด
ใช่ ใช่ครับผม
นะครับจะจุดตรงไหนถ้าหากว่าถลำไปปั๊บนิดหนึ่งก็จะกลับมาสู่ที่เดิม
ครับผม
คือเป็นคนที่มองแล้วบอกว่าวิ่งได้วิ่งเต็มที่ นี่คือหัวจิตหัวใจที่สัมผัสได้ทั้งทีมงานบันทึกภาพทีมงานที่ติดตามมาโดยตลอดเนี่ยก็คงจะภาคภูมิใจไปด้วยว่าทุกท่านได้เห็น นะครับระยะที่อยู่ในกล้องนี่ท่านจะเห็นนะครับว่าขณะนี้มีชุดของการวิ่งของทีมโครงการนะครับสัญญาไม่ทอดทิ้งวิ่งเพื่อบ้านสุดท้ายแล้วยังมีสีเขียวอ่อนๆเป็นเชิงสไตล์นักวิ่ง runner นั่นก็คือทีมของมวกเหล็กรันเนอร์
มวกเหล็ก รันเนอร์หรือชมรมนักวิ่งของมวกเหล็ก
ชมรมเขานักวิ่งเขาตัวตึงๆคนที่ออกกำลังกายเป็นประจำแล้วก็เป็นนักวิ่งมืออาชีพ
นี่เดี๋ยวดูนี่คุณหมวกสีน้ำเงินนี่เป็นไง
<laughs>
ตัวตึงเขาบอกตัวตึงเลยอายุเพียงตัวเลข
ตัวตึงเลย นะครับ
นะอาจารย์อายุเป็นเพียงตัวเลข
ดู body แล้วโอเคเลย
ส่วนส่งได้ส่วนส่งได้
ส่งมาเลยนะครับส่งนักวิ่งมาเลยครับส่งนักวิ่งมาเลย
ส่งมา
นะครับโอ้ต้องนี่ เรามีเสียงประชาสัมพันธ์นะครับเคลื่อนที่มาด้วยแล้วท่านผู้ชมสมาชิกที่ได้ชมการไลฟ์สดการบรรยายสดของเราของคู่เดียววันนี้เรายังคงมีเสียงที่บ่งบอก
ต้องบอกว่าขอบคุณนี่ดูสาวๆโตโยต้าพวกเหล็กนี่เป็นไงครับ
นี่ครับ นี่ขอบพระคุณครับโตโยต้าสระบุรีสาขามวกเลยครับ
ถูกไหมเขาบอกว่าหลายคนติดตามทางไลฟ์สดเรา
ถ่ายภาพ ได้ ใช่
นะทางไลฟ์สดทั้งสัญญาไม่ทอดทิ้งกันทางเพจนะครับทาง TikTok ต้นปราการเพจต้นปราการ
ครับ ติดตามทุกช่องทางเลย
นะครับ
ติดต่อทุกช่องทางติดตามทุกช่องทาง
ก็ ต้องฝากแชร์
ต้องฝากแชร์
นะครับฝากแชร์ให้ด้วย
ไปให้เยอะๆนะครับต่อกันไปในกลุ่มไลน์ของท่านในหมวดหมู่สมาชิกของท่านว่าการทำโครงการนี้ก็เพื่อให้นะครับคนชราคนด้อยโอกาสคนไร้ญาติได้มีบ้านนะครับที่ได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับ
แชร์กันให้เยอะๆ บอกต่อกัน นะครับ ใช่ใช่ คือต้องบอกว่าปัจจุบันเนี่ยอันนี้อะไรเนี่ยอาจารย์ออกมานี่อันนี้ออกมาอะไร
โอ้ อันนี้เห่าต้อนรับเลย
อ๋อไม่เกี่ยวใช่ไหมอาจารย์
<laughs> ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ถือว่า
ไม่เกี่ยวนะ อ๋อออกมาทักทาย
ออกมาทักทาย
ออกมาทักทาย
บอก
อ๋อ
ขอให้ทุกคนปลอดภัยแล้วก็ส่งเนี่ย
แหม วิ่งมาเจ้าอยากตกใจเลย
แต่วิ่งมาดูแล้วก็มีความรู้สึกไม่ได้ดุร้ายอะไร
อ๋อครับครับ
ครับปลอดภัยปลอดภัยเมื่อสักครู่เนี่ยเราพูดถึงโอกาสที่สร้างบ้านนี่เพราะว่า คนที่ คุณท็อปคุณไทยไปพบไปเจอเนี่ย
ใช่
ลำบากมาก
ปัจจุบันเนี่ยมีตัวเลขมากขึ้น
เรียกว่า
คนสูงอายุที่ไม่มีญาติ
ครับใช่ ไม่มีญาติ
บางคนเนี่ยเขาใช้ชีวิตโสดมานาน
นี่เราเห็นไหมครับเห็นไหมครับในขณะนี้ครับ
นี่ครับคุณยายออกมานะก็อนุโมทนาบุญนะครับ
คุณยายจ๋า นี่ครับ ขอให้มีความสุขนะครับมีสุขภาพแข็งแรงถึงแม้ว่าท่านจะไม่ได้ยินเราบรรยายในขณะนี้แต่ก็ขอให้เป็นสื่อเป็นหน้าต่างแทนหัวใจของทุกคนที่ชมไลฟ์สดขณะนี้ว่าเรายังมีนะครับพี่น้องประชาชนรอที่จะร่วมปัจจัยและก็ขออนุญาตบันทึกภาพ
อนุโมทนาบุญ ครับผม
นะครับเพื่อเป็นที่ระลึกเป็นการขอบพระคุณนี่แหละครับที่ผมบอกว่าทำไมเราถึงได้พูดว่าโครงการนี้ทุกคนให้ความสนใจเพราะว่าเป้าหมายคือไม่ได้ทำเพื่อตัวเอง
ครับผม
นะครับเป็นการทำเพื่อเอื้อให้กับบุคคลที่เราเรียกว่าผู้สูงอายุที่ขาดที่พึ่งอาจจะหาผู้ดูแล
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็จำนวนกราฟเมื่อสักครู่ที่เราพูดถึงเมื่อกี้มากขึ้น
ผมเห็นผู้สูงอายุหลายท่านออกมาทำบุญ
ใช่
ออกมาให้กำลังใจผมเชื่อว่าเขารู้พอรู้ว่าโครงการเนี่ยทำเกี่ยวกับผู้สูงอายุ ผู้สูงอายุด้วยกันเนี่ยน่าจะ เข้าใจกันดี
เข้าใจกันดีเข้าใจกันดี
นะ ครับว่าเวลาที่อยู่บ้านคนเดียวหรือแม้กระทั่งเวลาที่มันไม่มีใครหรือ
ได้ ไม่มีใครเนี่ยมันไม่ใช่การเหงานะแต่มันเป็นความรู้สึกที่บอกไม่ได้เลยว่าทำไมโลกถึงต้องอยู่ตามลำพัง
อะไรเนี่ย ใช่ ใช่
ในตามลำพังยังป่วยด้วย
นี่นะครับ ออกมานี่เห็นไหมครับจอดรถอาจารย์เห็นไหม
นี่ครับเอาเห็นชัดเจนนะครับ
จอดรถ จอดรถลงมาร่วมบุญ
แล้วนี่ครับ ขออนุโมทนาด้วยความจริงใจแทนคุณท็อปคุณไทยนะก็แทนสมาชิกในโครงการทั้งหมดนะครับ แทนโครงการทั้งหมดที่ทุกท่านได้ร่วมกันนะครับอนุโมทนาร่วมบุญกุศลจะ5 บาท 10 บาทจะเป็น
ได้หมดเลย
เขาไปสองเลนอยู่แล้ว ใครขวางอ่ะ บอกว่าให้เขาไปเลนนึง บอกเขาไปเลนนึงเขาว่า
ไม่ทันเลยรถด้านหลังนะครับปล่อยให้ชาวบ้านไปคนเลยนะครับ
คนรอ ไป ไปแล้ว
เนี่ยเห็นป่ะประชาชนก็มีเนี่ยไปฝากเขาได้ไง เห็นป่ะ
หลายคันเลยอ่ะ
เออ
เขาไปก่อนเขาไปก่อน
ไม่ได้ อย่าให้เขาติดขัดรู้ปุ๊บเราต้องเปิดช่องให้เขาไป เข้าใจไหม
ไปคือแล้ว นะครับนี่ บานเลย
อะไร
บานเลยดีกว่า
ก็บอกว่าไปฝากอะไร ไปบล็อกทำไมแล้ว
นั่นหมดแล้วดิ หมดแล้วป่ะ
หมดมันมีมาเรื่อยนะ เราจะไปติดเขาอย่างเดียวนะด้านหลัง
เชื่อ
เนี่ยรถเขามีมา
ไม่ถึงครับไม่ถึงวันนี้ไม่ถึงโลตัสกลางดงนะครับ จะวิ่งแค่ปตทนะครับปตท
รถมานะครับสองเลนเหมือนเดิมสองแถวตอนเล็ก
บอกลูกพี่ตรงที่พี่อยู่นะนายบอกลูกพี่น้องผู้หญิงเสื้อเขียวปูนะเขาเปิดไลฟ์ดูอยู่เขากำลังดักรออยู่กับพ่อเขา
เย้เย้ อะไรครับ
แต่แนมผมหน่อยครับรถมา
ดูไลฟ์พี่ท็อปอยู่ตอนนี้เขาบอกพี่แป๊ะมาพอไปจอดเขาถามพี่แป๊ะมาไหมพี่แป๊ะ
ผมขยับไม่ได้รถตัวผมขยับไม่ได้
แป๊ะอนุพัฒน์แป๊ะอนุพัฒน์
นี่ผมยอดมานะครับ
เขาดูไลฟ์พี่ท็อปอยู่เขาอยากเจอแป๊ะอนุพัฒน์แป๊ะอนุพัฒน์
ก็ถึงแล้วครับ
ประชาชนไหลมาเรื่อยๆมาเลยตอนนี้จากเลนติดฝั่งนู้นมาไงใช่ป่ะ
ซุปตาสุดอ่ะ
หล่อสปอร์ตใจดีแป๊ะอนุพัฒน์
ใครจะเหมือน ลุงยอดนะสาวบนโพสต์คิดถึง
ไอ้แป๊ะอย่าเล่นนะ
สาม
อนุภาพที่เพจจะเปิดประเด็นได้เท่าไหร่ว่า
เนี่ย รถที่ไปบล็อกข้างหลัง
เขาบอกว่ากิน
เห็นป่ะเนี่ย
เย็นตาโฟที่ไหนก็ไม่อร่อยเท่าอุบลเขาบอก
เนี่ยอันเนี้ยไปฝากเขาไม่ตกรถเราเนี่ย
พี่ยอดบอก
พวกผมไม่เคยกินนะครับเย็นตาโฟอุบลพวกผมไม่เคยกิน
ร้านขายต้นไม้เต็มเลย
อย่าฝางเขาครับ รถอาสาคันเนี้ย
ไปเลยพี่ขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อน โอเคขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อน
เรื่องภูเรื่องภู
โอเค พรุ่งนี้เริ่มต้นตรงไหนเริ่มต้นนี่ครับเดี๋ยวจบตรงไหนก็เริ่มตรงนั้นเนี่ยกลางดงเนี่ยแหละครับ กลางดงเนี่ยแหละครับเดี๋ยวเริ่มตรงกลางดงนี้ให้ร่วมบุญร่วมบุญร่วมบุญ นะ ขอบคุณครับขอบคุณนะครับเย็นๆนี้เข้ามาดูตอนนี้เป็นเวลา 17:51 น.นะครับนะเราอยู่กันที่กลางดงเนินนะครับ ไปกันต่อไปกันต่อไปต่อก่อนนะ ทางกว้างแล้ว
ล้อ หกล้อออกไปดิ กูมองกูเช็คกูอยู่ตลอด
เขาไปกับหกล้อดิ
มึงอะนะ
ไอ้อยู่ทำไมล่ะไปกับหกล้อนะนี่ครับ
สามองไว้ต
สุดยอดครับ
ลอดเลยให้ออกไป
10เลยแล้วนะครับเราเซฟตัวเซฟไปแล้วนี่ร่วมบุญกันร่วมบุญกันนะครับนี่นะความ นะครับทำไมพี่ไทยต้องมาถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อยเร็ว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 
เอามะเขือไหมมะเขือไหม
เยอะเหลือ
โหระพามีที่ลงที่ลาพอ
ทิ้ง หมดเลย
ทิ้งหมดแล้ว
ทีมงานถ่ายให้ครับกลางดงครับกลางดง กลางดงควันปืนใช่ป่ะคนละที่กัน ขอบคุณครับนี่ครับนี่ ไปกันต่อไปกันต่อนะครับตอนนี้คุณอยู่กับกิจกรรมนะครับ
อะไรเนี่ย
อะไรมาถึงเนื้อต้องตัว
สุดแล้วต้องตัวชายได้ไง
ผู้หญิงยิงเรือ นะครับ สัญญาไม่ทอดทิ้งขอวิ่งเพื่อบ้านสุดท้ายโดยพี่ไทด์เอกพันธ์บรรลือฤทธิ์นะครับ นี่ของแท้ครับนู้ยมีออกกำลังกายด้วยมีว่ายน้ำด้วย นะฮะ
จบแล้วจบแล้วจบ EP นี้นะใช่ปะ
เขาไปปทเขาขอปท
อ๋อ
เขาขอปท
ปตทหน้าหน่อยนึง
เขาขอปท
500 เมตรครับปตท
ขอปทขอปท จังหวัดถึงจังหวัดไหนนะครับตอนนี้กลางดงนะครับนครราชสีมากลางดงจังหวัดนครราชสีมาเมื่อกี้ขับผ่านกลางโอ้ขอถ่ายรูปด้วยขอบคุณครับนี่ผมชอบอย่างนี้เลยขับผ่านขอถ่ายรูปแล้วไปต่อนะครับขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับขอให้เจ้าข้าปลอดภัยถ้ารวมบุญด้วยนะครับขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะครับถึงไหนแล้วครับผมกลางดงครับกลางดงนะครับนครราชสีมานะครับร้านต้นไม้ขายเยอะๆใครอยากซื้อต้นไม้มานี่เลยมีทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นทุเรียนเงาะมังคุดละมุดลำไยมะเฟืองมะไฟมี
ขายต้นไม้ ขายเยอะๆซ้ายมือ มะกรูด
มะพร้าวส้มโอพวกแกงแตงโม
โย
ฮิว ขอบคุณครับ
มีทุกอย่างครับต้นไม้
ต้นนี้เดียวออกลูกเลยเนี่ย
เฮ้ยโอ้โหเอาเลยแหละต้นที่ออก
มะม่วงแอปเปิลมะม่วงแอปเปิล
นี่ไงโอ้โห
ปีนี้มะม่วงเยอะจริงๆอุบลราชธานีครับน้องทัพทิมมาด้วยครับเดี๋ยวเย็นนี้ตลาดไนท์บาซ่าปากช่องเจอแน่นอนน้องทัพทิมนะครับแล้วก็น้องสตาร์นะครับนักแสดงค่ายโคลิเซียมอินเตอร์กรุ๊ปแล้วก็พี่บินเบี้ยกพันธ์เจอแน่นอนนะครับมาถ่ายรูปกันได้เลยใครอยากเจอนะครับนะ
อันนี้ก็ผูกไว้ มารถจะ
ลิซ่า 31ลิซ่า 31 ลิซ่าลิซ่าน้องลิซ่า
ฮะ ลิซ่า 31 มาครับ
ลิซ่าที่มายากลนะ
อ๋อ
อ๋อ
สักครู่นะครับ
ลิ
เดี๋ยวออกเลยครับออกเลยครับให้รถออกก่อนนะครับ
ซ่ามาจากเขาไม่ไปเขารถเขา รถพี่เขา
ให้รถออกก่อนให้รถออกก่อน
อ๋อตกใจด้วยรถพี่เขา
ไม่ใช่คนละคัน
ไปเลยงงงงงงงอย่างงไงอย่างง อย่างงอย่างงขอโทษด้วยครับพี่ <laughs> อุ้ยข้างหน้ามี
MG ขยับครับ
ขยับเดินหน้าไปหน่อยอาทิตย์ไปอาทิตย์ไป
รถเก๋งสีขาวลงซ้ายได้
นี่ร่วมบุญกันได้ครับร่วมบุญกับพี่บินไปแล้วน่าจะร่วมบุญกับพี่บินไปแล้วล่ะ นะครับเช้าร่วมบุญไปแล้วขอบคุณทัพทีมโอ้ได้เจอท้องทัพทีมด้วยโชคดีมากโชคดีมากครับผมจะไปถึงไหนอุบลราชธานีครับ อุบลราชธานีคือเป้าหมายของเราที่เราจะเดินทางไปนะครับวันนี้ไปเดินตลาดไหมเดินครับตลาดไนท์บาซ่าปากช่องเจอกัน
เดี๋ยวหลบรถผมหน่อยนะครับ
นะครับตลาดไนท์ บาซ่านะไหน ปากช่องเจอกันแน่นอนน่าจะร่วมบุญกับพี่บินไปหมดแล้วอุ้ยโอ
โอ้ยโอ้โหปากเทียบปากเทียบรับก่อนเลย
้ย ทีเด็ดทีเด็ดครับ หวานเจี๊ยบคนอุบลเอาใจช่วยคนอุบลรอเลยรอเลยนะครับน่า
คันขาวเลยคันขาว
สวัสดีครับยอดพี่อ๋อมแอมครับผมพี่อ๋อมแอมใครอ่ะ
คันขาวคันขาวพี่ควรเลย ขาวพี่ควรเลย
ใคร พี่อ๋อมแอม ขอบคุณครับ
ซ้ายมือซ้ายมือ
ร่วมบุญกันร่วมบุญกันนะจบนี่ครับเงินอนุโมทนาเงินจบหัวนะครับยังไงก็ถึงแน่นอนเราไม่กล้า
ขอบคุณนะครับที่ร่วมบุญกันนะครับ
นี่นะครับ ค่าชีวิตนะครับ อย่าเจริญเงินจกหัวอย่าไปยุ่งกับเขาเราต้องเขาให้มาทำบุญเราต้องมาทำบุญอย่าไปทำผิดประเภทนะครับพี่ท็อปไม่เคยทำนะครับเพราะว่าอะไรนะครับ งานอาสากว่า30 ปีนะครับถ้าเงินจกหัวถ้าเราคิดไม่ซื่อยังไงนะครับ เราไม่ยืนหยัดถึงทุกวันนี้ อายุ63ยังแข็งแรงอยู่เลยนะครับโรคทางร่างกายมีบ้าง นะครับแต่ไม่เคยหนักไม่เคยล้มหมอนนอนเสื่อไอเจ็บคอมีบ้างนะครับมนุษย์คนเราต้องมีบ้างนะครับป่วย
แถวตอนเหมือนเดิมครับแถวตอน 2 ครับปตทข้างหน้า 200 เมตร
นะครับแต่ไม่เคยป่วยหนักนะครับไม่เคยป่วยหนักถึงขนาดต้อง เกือบนะเกือบเอาชีวิตไม่รอดไม่มีครับนะ สองผู้ชายสองคนนี้แข็งแรงทั้งคู่นะครับ
แถวตอน 2 ครับ
เพราะอะไรนะครับเนี่ยทำบุญ
สวยๆครับข้างหน้า
นะครับทำเพื่อคนอื่นออกกำลังกายไปเจอพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับร่วมบุญกันให้เห็นสีหน้าแววตา
ก็ เดี๋ยวจะมี
การ
เจ้าของปั๊มมอบเงินให้จะไปตรงหน้าเมซอน ไปตรงหน้าเมซอน เขา
รอพี่ไทยไหมรอพี่ไทยหรือจะพี่ท็อปคนเดียว
รอด้วยกันเลยก็ได้เพราะมันติดต้นกันมาแล้วนี่
อ้าวได้ แต่งไปนี้เด่น พวกโยนแจ้งไอ้พวกเดี๋ยวมีคนเจ้าของปั๊มรอมอบเงินแล้ว
รอมอบบนพร้อม2 คนเลยครับ
หน้าปั๊มปตท
หน้าปั๊มปตทครับ
หน้าเมซอน นี่ครับจะถึงแล้วนะครับจะจุดจะเข้าจะจุด stop ของวันนี้
ครับ
เข้าไปเลยจอดกันทำไม
รถเลี้ยวเข้าไปเลยครับข้างหน้าโด่งนำเข้าไปเลย
จอดกันทำไมเดี๋ยว พี่คมเราแซงไปได้แซงไปบอกเลยแซงไปบอกเลยเราแซงไปบอกเลย
แล้วอัดไว้ทำไมตรงนี้
ไอ้ใจแล้วอาจารย์
มาทำไมเนี่ยไปเลยไปเลยไป เคลียร์ไปนี่เดี๋ยวจะบอกหน่อย
ดาราหนึ่งนะคะต้นดาราหนึ่งข้างหน้าค่ะคุณ
พี่
เข้าไปเลยครับ
แดงพันไตรราชวันนี้ต้องมาวิ่ง
มาแซงไปเลยแซงออกมา
แต่วิ่งจากกรุงเทพถึงอุบลราชธานีขยับได้ค่ะขยับค่ะพี่พงศ์
ไป
มาแล้วค่ะ
ไม่คม มาอัดกันทำไม โอ้
ตั้งใจ
พี่น่าจะแซงออกไปทางนี้ก่อนโอ้โห
ขวาไปเลย
หลุดพ้นในทีมนี้ไม่ต้องขับตามน่าเบื่อ ร่วมบุญกันครับร่วมบุญกันครับ ครับผมคิดถึงลูกพี่ผมแล้วเดี๋ยวผมไปหาพี่ท็อปก่อน <laughs> แฟนเพจพี่ท็อปคิดถึงนะครับนี่ อยู่กับพี่ไทย พี่ไทยมาแล้วครับร่วมบุญกับพี่ไทยก็ได้นะครับ มาแล้วมาแล้วนะ
พี่ไทยมาแล้วนะครับพี่ไทยมาแล้วพี่เอกพันธ์นะครับข้างหน้าพี่บินนะครับพี่บินจะมีหนวดจะเข้มหน่อยครับพี่ไทยน่าจะอ่อนนะครับ
ที่จอดคอยแหละ
รับมอบเขาจะมอบเงินที่อเมซอน
ไม่ตะเกียจอดติด
ไม่รู้
โอ้โหพี่เขาใช้บ่นเลย
ขอบคุณครับปตทด้วยนะครับขอบพระคุณนะครับ มูลนิธิร่วมกตัญญูนะครับของเราถ้ามีขบวนไปไหนก็แล้วแต่นะครับจะเข้าเติมน้ำมันปตทกันอย่างเดียวนะครับบางที20 คัน30 คันนะครับ ไม่มีปั๊มอื่นนะครับถ้าเป็นขบวนใหญ่ๆเราเข้าปตทกันอย่างเดียว
เช้าต้องวิ่งด้วยแล้วไปปากช่องไปส่งปากช่องครับ
ไหวไหมล่ะเฮ้ย
ไหวดิรถพยาบาลตามตูดเลยครับ
เอาอย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่ครับ
เหนื่อยไหมเนี่ย
ไม่เหนื่อย
สบายมากเลยใช่ไหม
อันนี้ยังไม่ครึ่งทางเลย
ฮะ
ยังไม่ครึ่งทางเลย 300 โลก่อนวิ่งมา6 วันแล้ว
6 วัน แข็งแรงแข็งแรง
ครับผมครับ
ใครบอกว่าคุณบินหาย
นี่นะครับคุณบินอยู่นี่
ผมจะวิ่งนำหน้าตลอด
บอกแล้ว
เพราะว่าเขาวิ่งช้า
อ๋อพี่วิ่งเร็ว
ผมวิ่งเร็ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บอกว่าข้างหน้าเดี๋ยวฝนตก
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
พี่บรรลือฤทธิ์ขอตากฝนก่อน
เดี๋ยวให้เด็กๆเอา
ของลื่นนะครับ กำนันนะครับ กำนันนะครับ กำนันนะครับ
แม้เหน็ดเหนื่อยแค่ไหน ก็จะไปให้ถึง เกิดมาชีวิตหนึ่ง สละไว้ ปณิธานแห่งรัก ตราบสิ้นลมหายใจ ฉัน ไม่มีวันทอดทิ้งเธอ บ้านสุขสุดท้ายอุ่นไอความรักอบอวน จึงมาขอเชิญชวนชาวไทยใจดีทุกคน ร่วมกันสร้างฝัน สร้างคืนวันสุขล้น เพื่อผู้ทุกทนณบ้านสุขสุดท้าย แม้เหน็ดเหนื่อยแค่ไหน ก็จะไปให้ถึง เกิดมาชีวิตหนึ่งสละไว้ ปณิธานแห่งรักตราบสิ้นลมหายใจ ฉัน ไม่มีวันทอดทิ้งเธอ บ้านสุขสุดท้ายอุ่นไอความรักอบอวน จึงมาขอเชิญชวนชาวไทยใจดีทุกคน ร่วมกันสร้างฝัน สร้างคืนวันสุขล้น เพื่อทุกคนณบ้านสุขสุดท้าย เธอจะไม่อ้างว้างเธอจะไม่เดียวดาย รอยยิ้มเธอสวยงามสดใส ในบ้านหลังนี้ บ้านสุขสุดท้ายอุ่นไอความรักอบอวน จึงมาขอเชิญชวนชาวไทยใจดีทุกคน ร่วมกันสร้างฝัน สร้างคืนวันสุขล้น เพื่อทุกคนณบ้านสุขสุดท้าย ช่วยกันสร้างฝัน สร้างคืนวันสุขล้น เพื่อทุกคนณบ้านสุขสุดท้าย สัญญาไม่ทอดทิ้งขอวิ่งเพื่อ บ้านสุขสุดท้าย ขอบคุณครับ
ครับฟังเพลงจากเขารออยู่ที่ตลาดคุณเป็ดนะคุณเป็ดนี่เป็นทีมวิ่งด้วยนะครับแล้วก็แต่งเพลงไว้นะครับเพราะ
ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณนะครับเอาไม่ใช่
เดี๋ยวผม จะไปลงนะครับเดี๋ยวจะไปตัดและลงไว้ใน TikTok นะครับเดี๋ยวเจอกัน
ขอบคุณอาจารย์เจ้าของกีตาร์ด้วยนะครับ
นะครับได้
อยู่ทางไหนครับผม
อาจารย์ได้
ครับขอบพระคุณครับ
อาจารย์ กระป๋องเอ๊ะอาจารย์ทำบุญไป300กลับคืนไป2,000 กว่าแล้ว
โอ้อาจารย์ทำบุญด้วยเหรอเมื่อกี้นี้
ทำบุญควักทั้งกระป๋องให้เลย
นี่ของอาจารย์เขา อาจารย์ฟักกระป๋องทำบุญด้วยเมื่อกี้
ตอนนี้เอาขมูลกับพี่ทางขมูลกับเราไปแล้วพี่
ทำบุญกับเรา300แต่ว่า
อันนี้พี่ไทยอันนี้พี่
นี่ดู โอ้พี่ท็อปนี่
ปัก
เห็นไหมทำบุญได้ชาติหน้า
จานตายเห็น
ทำบุญนี่เราไม่ต้องรอชาติหน้า
นี่ครับ
ทำบุญไม่ต้องรอชาติหน้าจริงๆนะพี่นะดูดิแกตั้งใจแบบไม่ได้
ไม่ลองเอาเลยเอาเลยครับชาตินี้แล้วชาตินี้แล้ว เมื่อกี้เขาหยิบทั้งกระป๋องใส่ให้พี่ไทยครับแล้วพี่ไทยก็ให้มาแล้วพี่ท็อปก็ให้อีก
โอ้โหดูเลยนะนี่เขาเรียกว่า
โอ้โหนะครับนี่ครับ นะเนี่ยทำบุญได้เห็นนะ
ทำบุญไม่ต้องรอชาติหน้าอนุโมทนานะครับพี่นะ
ทำบุญต้องได้บุญนะพี่ครับผม
อนุโมทนานะพี่นะครับพี่เขาตั้งใจนะเอากระป๋องของเขาอะ
ครับผม ครับ ยกเลยเขาตึกเขาหยิบ
ที่เล่นดนตรีอยู่กระป๋องเขาแบบไอ้นี่เลย
นี่ไลฟ์สดเห็นอยู่ขยุ่มออกไปเลย
ต้องบอกว่าโหอนุโมทนานะพี่นะ
ได้บุญกลับคืนไปแล้วนะครับวันนี้
แล้วก็ได้คืนกลับ
ทำ300ได้คืน2,300ยังไงก็ได้
ทำบุญได้ทันทีเลย
นี่
นะทำบุญไม่ต้องรอชาติหน้าเห็นไหมครับ
เขาไปตลาดผมเข้ารีสอร์ทเลยไหม
ไหน
จะไปไง
ไหนปากช่อง
จะไปปากช่อง
ไหนปากช่องนี่ไกล
รีสอร์ทกันก่อนเหรอฮะ
นี่
ไม่เขาไม่เข้ารีสอร์ทก่อน
ไม่เขาจะไปรีสอร์ทไอ้ตลาดไหน
อ่ะ ได้แล้วที่จะหาเอามอเตอร์ไซค์ใครมากันมีมอเตอร์ไซค์ป่ะ
ไม่น่ามีอะไรไปแล้ว
เพราะท่านหนูให้พี่ตาขับไปแล้ว นี่ขับเอง เดี๋ยวดูนะครับไม่เป็นไรกลับรีสอร์ทก็ไม่ไอ้พาพวกไอ้แจ็คอ่ะพวกแจ็คไปด้วยใช่ไหม ไม่เราวิ่งผ่านไหมรีสอร์ทเราผ่านไหมผ่านรีสอร์ทปั๊บปล่อยมารอรับแป๊บนึง
ไปเลยไปเลย
พี่ทัศน์พี่ทิพย์ไปก่อนเลยกิ๊บไม่ลืมบอกไว้ให้ไปก่อนเลย
ตลาดอยู่นู่นใช่ไหมเลย
แล้วรู้ไหมรีสอร์ทตรงไหนรู้ใช่ไหม
ไม่รู้เลยก็อะไรนะ มิตรภาพรีสอร์ท
มิตรภาพรีสอร์ทไปเลยไปเลยพี่ทิพย์ไปเลยไปอ่ะไปน้องหวานน่ะน้องหวานไปยัง
ไปแล้วไปนานแล้วตะวันไปเลย
เดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่ ตลาดไนท์ประสาปากช่องนะครับเนี่ยเดี๋ยวไปเจอกันเดี๋ยวไปเจอกันเดี๋ยวผมปิดไลฟ์ก่อนเดี๋ยวเจอกันนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน ไปเจอกันจัดเต็มที่นั่นนะฮะเดี๋ยวไปเจอกันนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ตกใจหมด ตกใจหมด
ของเล่นมากลัวป้าว่า ยืนนิ่งเลย